สวัสดีครับเพจ TEERED COM นะครับ ส่งงาน 2 CPU นะครับ เคสอะไรวะน้องก๊อฟ Dark Flash นะ เคสกระจกนะครับ ยังไม่ได้ใส่กระจกนะครับ นี่มา test ก่อนส่งนะครับ ดูสเปคหน่อยครับ CPU 28 core 56 thread นะครับ E5 2690 นะครับ Xeon นะครับ V4 นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง RAM 64 กิกนะครับ RAM EC ddr4 นะครับ M.2 นะครับ NVMe นะครับ 1 เทนะครับ และจอ GTX 1080 Ti นะครับ 11 กิกนะครับ test full load มาแล้วนะครับ ชุดน้ำปิดนะครับ 1 ตอน 2 ตัวนะครับ Power 1000 วัตต์นะครับ บอร์ด X99 นะครับ มีตัวคุมไฟตรงนี้นะครับ ปิดไฟได้นะครับ กดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ ปุ่มอื่นก็ปรับสีปรับโหมดนะครับ
لا لا لا.
ก็เล่นได้ทุกเกมนะครับตัดต่อปล่อยบอทได้หมดนะครับทำงาน เก็บสายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับ